โดยสรุปประสบการณ์การขึ้นคริสต์มาสที่บ้านพีชชี่คือ
กะเทย น้องกูเป็นกะเทย
มีรถเข็นก็คือกรีดร้องสุด Hello good morning ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันใน Vlogmas วันนี้ค่ะทุกคนจะเป็นวันที่เราได้ขึ้นต้นคริสต์มาสกัน ใช้คำว่าขึ้นต้นคริสต์มาสคือภาพในหัวคือเหมือนเราจะไปปีนขึ้นต้นคริสต์มาส แต่ว่าไม่ใช่ตามธรรมเนียมของช่องเราทุกปีเนาะพี่ก็จะมีแขกรับเชิญมีอะไรใดๆนะส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นอาคันตุกะที่มาเป็นชั่วครั้งชั่วคราว ปีนี้เรามีอาคันตุกะพิเศษท่านหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมาลอนดอนแค่แบบมาพอดีช่วงคริสต์มาสแล้วเขาก็จะฟู่ไปที่บ้านสามีเขาเลย ตามสไตล์เหมือน visitor ท่านหนึ่ง แต่คราวนี้ปีนี้ได้ turn ตัวเองเป็นแม่บ้านอังกฤษเต็มตัว ก็คือพี่ลูกกอล์ฟนะคะ เอาเป็นว่าก็คือชวนเพื่อนมาทำอาหารแต่งต้นคริสต์มาสกันอะไรอย่างเงี้ยแหละก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามี option อะไรบ้าง พี่เนี่ยไม่เคยทำอาหารเป็นเมนูวีแกนมาก่อน พี่ลูกกอล์ฟกับพี่พอลเนี่ยก็คือเป็นวีแกนทั้งคู่เนาะก็จะเป็น challenging อย่างหนึ่งสำหรับดิฉัน ในส่วนของต้นคริสต์มาสปีนี้ในบ้านพี่เนี่ยจะไม่ได้มี หนึ่ง แต่มาถึง สอง เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะไปธีมไหน ก็เลยเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิด ตอนนี้ไม่ต้องไปถึงตลาดดอกไม้ต้นไม้เลยทุกคน เพราะว่าที่คอนโดพีชก็คือมีร้านนี้นะคะที่เป็น sustainable Christmas tree thingy เนี่ยเขามาเปิดขายด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อกันแล้วเราก็จะเดินแบกไปกลับบ้านเก๋ๆ คือพีชว่าพีชจะมีต้นหลักหนึ่งต้นเว้ยคือต้นที่อยู่ในห้องนั่งเล่นหนึ่งต้น เสร็จปุ๊บดิฉันอยากได้ต้นเล็กเอาไว้ในห้องทำงานพีชด้วย ปีนี้เรามีของ rose gold เพิ่มใช่ไหมเราก็แบบว่าอยากจะแบบเอ้ยห้องนั่งเล่นให้เป็น rose gold ไปเลย แล้วก็กำลังคิดว่างั้นเดี๋ยวห้องเล็กอ่ะก็เป็นธีม white Christmas ไปเลยหรือเปล่าอีต้นเนี้ยคือแบบสวยฉ่ำมากนะ อันนี้คือน้องต้นเล็ก น้องป้ายแดงนี่น่าจะเป็นน้องต้นเล็ก แต่ป้ายแดงนี้ก็ไม่เล็กเด้อพอสอเนี่ยแล้วคุณพี่เขาก็จะสวบฟรึบพร้อมแบกกลับบ้านเก๋ๆคือต้นนี้ เขาดูแบบแผ่กิ่งน่ารัก ดูไม่อ้วนเกิน คนนี้ส่วนสูงได้ แต่คือบานแบบบาน ดิฉันคิดว่าดิฉันจะจองต้นนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวให้มาท่ามาดูว่า she agree หรือเปล่าทุกคน เนี่ยคือใดๆบ้านไหนๆเขาก็เริ่มมาซื้อกันแล้วไง ดิฉันก็ว่าดิฉันก็ต้องรีบนิดนึงแล้ว เพื่อป้องกันการแข่งขัน Christmas shopping let's go พร้อมแล้วกับการช้อปปิ้ง You sure with that?
Yeah, I feel more secure. You can see where I am.
Okay, cool. Okay, <laughs> I'm not gonna lose you.
No.
Vegetables, spring onion. Do you think it's Christmas enough?
Yeah, it's green and white.
<laughs> หรอเราจะไปด้วย logic ที่ว่าอันนี้ดูสีเขียวและขาวก็เลยดู festive หรอ ก็ได้แต่อันนี้วีแกนเพราะว่าต้องให้พี่ๆด้วยนะครับ Cheesy pigs and blanket. What the f- ตามชื่อทุกคนหมูห่มผ้าปกติก็คือมันจะต้องเป็นหมูอยู่ข้างในคือเป็นไส้กรอกแล้วก็ห่มเบคอนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นชีสหรอราวกับว่าเป็นหมูธรรมดามึงอ้วนไม่พอ That's a safe bet anyway. No pigs and blanket.
Yeah, go for it.
It's full.
Yeah.
<laughs>
<gasps> We must get that.
Bun, snowman bun.
Vegetables in a hoisin plum sauce. Oh my god, it's like a...
Oh, vegan. It's also vegan.
Yay! For L G. What would you even make for vegan white food?
And we I don't know, we'll find out. Vegan turkey? <laughs> Roast ham plant based. <laughs> เนื้ออบ plant based mini roast ham แบบเป็นเนื้อหมูแฮมอะแล้วก็แบบมีแปะหนังมาให้นิดนึง ไม่หรอ <laughs> ไม่เอา น้องไม่ให้ผ่าน four for three ทุกคนเราซื้ออีกสักหนึ่งชิ้น เพราะว่าทำไมเราไปทาสการตลาด ทุกคนแล้วเมื่อเราเดินต่อมาเจอ chorizo pigs in blanket คือตอนแรกกำลังดูว่าแบบทำไม pigs in blanket อันนี้มันเศร้าจังวะทำไมมันแบบห่มผ้าอะไรหมูมันจะไปอุ่นได้ยังไง เฮ้ย น้องคือ chorizo อะลาก่อนนะน้อง truffle bye bye truffle I'll go chorizo whenever นี่เราจะขาดไม่ได้นะคะสำหรับคริสต์มาสก็คือ red mulled wine เนาะเอาไปขวดเดียวพอแกล้งๆ
Huh?
Just one. We'll take it.
What do you mean?
What? น้องสาวชาวเน็ต That's it. I'm gonna get all the drinks. Get all the drinks as well. อีน้อง
It's mulled wine. It's Christmas season. You don't drink it any time
Okay, fine, whatever.
other than now.
น้องสาวชาวเน็ตคือไม่แผ่ว อันนี้เป็น olive อันโปรดของพีทุกคน Nocellara นะคะ เพิ่งเคยเจอเวอร์ชันเขากับเพสโต้อะนานๆทีจะเจอรุ่นนี้แบบแกะเม็ดแล้วอะทุกคน เอาอาร์ติโชกด้วยดีไหมเอาไปเผื่อๆ ก็คือถ้าไม่กินอะพีทก็กินอยู่ดีเพราะว่าพีทชอบ แต่น้องคนเนี้ยไม่ชอบ หยุดเลื่อนหนีกูเดี๋ยวนี้ แดะโกรธอะไรอะ Excuse me, but how the fuck is this mini chorizo?
It's Christmas.
ใหญ่กว่านี้ก็บ้องข้าวหลามแล้วปะคำนี้ดีนะทุกคนคำว่า poultry นะคะ poultry คือพวกสัตว์ปีกไก่เป็ดนกต่างๆนะคะก็คือ poultry เนาะชีก็จะมีความเป็น section ไก่เมนูไก่ทั้งหมด เป็นไส้กรอกที่ดูโปอะก็คือพอมีใบ holly it just make everything looks Christmassy. Like without that it would just be like naked sausage. We go with vegan gravy. Yay! ขาดไม่ได้คือ gravy นะคะโซเดียมแห่งซีซั่นนี้ต้องให้ gravy บอกตรงๆว่าเห็นไก่และตูดไก่แล้วรู้สึก พี ที เอส ดี สุดๆ ภาพของปีที่แล้วที่เราพยายามแบบมัดตราสังไก่คือแบบย้อนขึ้นมาวิแล้วเรามัดยังไงอะโอ้ยน้องเอ้ย เอื้อเงินพี่รอดแต่พีชี่ไม่รอด เราจะเป็นคริสต์มาสแบบไม่มี turkey ได้ยังไงแต่นี้ก็เป็น turkey แบบเล็กๆแบบมินิ อันนี้ต้องเลิศนะ garlic mushroom เราไปกับ gluten free Yorkshire pud กันดีกว่าทุกคน เพราะว่าเผื่อพี่พอลด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเพราะพี่พอล dietary นี่ค่อนข้าง sensitive นิดนึง กินเสร็จก็ feel แบบเบอร์รี่เป็นของหวานละกันแกล้งๆ ดีไหม เดินไปเดินมารู้สึกว่าแบบเรามีแต่แบบว่าแป้งๆ เนื้อเนื้อยังไม่ค่อยมีแบบผักมีพืชอะไรเท่าไหร่เลยทุกคนก็เลยแบบอืมเอาพืชอะไรเพิ่มดีโอ้ผักขม เป็นพืชแต่เป็นผักขมนะมาผักขม creamy ก็คือเป็นพืชที่มาพร้อมไขมันและทุกอย่าง แต่เอาผักเขียววิตามินสำหรับมื้อนี้
They look like croissants.
ครัวซองอะไรกันนี่ขมิ้นค่ะหนู Brussels sprouts มีรถเข็นก็คือกรีดร้องสุดสิ้นแล้วเว้ยที่วาง ไม่รู้วางตรงไหนดีอะน้องถือไป เราถามมาถ้าว่านางชอบอะไรในช่วงคริสต์มาสบนโต๊ะอาหารนางบอกว่าก็คือซุปเก๋มากเลยอะชีแบบขายซุปเป็นแบบเป็นกระติกอะขวดกระติกเนี่ยเราก็เก็บไว้ใช้ต่อได้ทุกคนเลิศๆนะมาทุกคนส่วนผสมหลักของ mulled wine ของเรานะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่ม cinnamon แล้วก็เอาส้มไปหนึ่งลูก เพื่อความแบบสปูสปาร์ตใน mulled wine ของเรานิดนึง มีน้องคนหนึ่งที่ enjoy กับอากาศหนาวมากๆ สมเป็นมนุษย์ฝั่งตะวันตกชะนีเอเชียอย่างฉันก็คือเดินหนีบอยู่ตอนนี้ เพราะว่าแบบหนาวมาก Hello สตีเฟ่นโอปป้า ผู้ที่จะมาช่วยเราแบกสตีเฟนก็คือออกมาด้วย hoodie ตัวเดียวไปเลยแกล้งๆ This is cold ภายในวันสองวันนี้หิมะตกชัวร์ไม่เกินจริงบอกเลยหนาวแบบมือแข็ง มาทุกคนเดี๋ยวเรารีบเลือกต้นคริสต์มาสของปีนี้นะคะ แล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคน มาทุกคน first come first เดี๋ยวจะมาแกะอีน้องตัวเล็กก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาแงบแงบเขาให้เข้าที่เข้าทางเข้าทรง แล้วเดี๋ยวจะเอาเขาไปไว้ในห้องทำงานกันเออคือ
Smells so nice.
คืออันเนี้ยนอกจากส่วนสูงแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรที่ใช่อีกเลยนะ ก็คือน้องแบบอ้วนสุดฤทธิ์แต่ว่ามันก็เป็นความสนุกของการซื้อต้นคริสต์มาสแบบต้นสนจริงอะทุกคนอ่ะว่าไงบิวกี้อีพวกกิ่งต้นสนพวกเนี้ยก็คือพี่จะเก็บไว้ตกแต่งบ้านนี่นั่นโน่นนี่อะไรยิบยิบนะ เราจะมาตัดน้องคนนี้กันให้เข้าที่เข้าทางนะครับ feel เหมือนแม่ที่ต้องตัดผมลูกอะชันชันชันชาได้ประมาณนี้เอากล่องรองเท้ามา turn นิดนึง นี่ว่าได้อยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ มุมนี้แหละ ต้นคริสต์มาสแรกของเรา เริ่มเลยคริสต์มาส ได้เวลาน้องกรวยจะออกมา Done Christmas
Finally opened after two years. Oh wow, feels like brand new.
It's cute. It looks like a forest.
<laughs> It looks cute.
<laughs> Okay. How long is this wire?
Very long.
Okay. น้องคนนี้
<laughs> So bright! Oh my god, it's Christmas! <laughs> Oh my god, why are you annoying him so much? Look at this guy. He's in love with the lights now. Aww. Yeah, he is.
I'm gonna put like the decor on, which is like silver, so I hope it's gonna match with that. Are you okay? <laughs> Uh, I'm gonna put the lights inside. <laughs> ฟังปะเนี่ย I'm gonna put the lights inside. It's so cute! Oh my god!
Honey, I want you near. In your eyes, the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right. Nothing compares to this. It's such a
ได้เวลา trim น้องต้นใหญ่กันทุกคน มันก็ใหญ่จริงแหละ ก็ถ้าสตีเฟนจะ concern หรืออะไร ก็ ก็ซื้อมาแล้วอะทำไงอะเราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหรอ ปีหน้าเราอาจจะต้องเล็กลง ปีนี้มันมีให้เลือกแค่นี้อะจริงๆ อีต้นนั้นที่ก่อนชะนีคนนั้นจะมาแย่งเราไปอะมันคือต้นที่ใช่ มันมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ มันสูงกำลังดีทุกอย่างมันโอเคมาก เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นอีกครั้งที่เราจะแพ้การเลือกต้นไม้ให้กับชะนีแม่บ้านอังกฤษทุกคน คืออันดับแรกคือเราต้องเลือกมุมก่อนเว้ยว่าเราจะเอามุมไหนที่ออกมาโชว์ I think I'm gonna get that side down first
Yeah, that's
because it's like so hairy,
yeah, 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 you should.
that one. คือด้านนี้คือขนเยอะมากไม่ไหวน้องผมเยอะสุดๆเออเออ
You make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Oh, the rest just fades away. It's you and me.
ทุกคนแล้วในขณะที่เรากำลังคิดว่าเฮ้ยเราจะเอากล่องไปเก็บแล้วเราต้องเอากล่องนี้ทิ้งไหมเป็นกล่องแบบใส่ไฟที่ therapy แบบหมอให้ใช้แบบ therapy ด้วยแสงไฟอะไรเงี้ยเราก็คือกำลังจะเอาไปทิ้งแล้วก็เปิดขึ้นมาอ๋อจริงๆฉันมี Christmas tree เยอะกว่าที่ฉันนับไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นอีกจ้าพศเอาล่ะ Are you Are you okay? ก็คือมาท่าที่เท Pigs and Blanket ทั้งหมดของกูลงไปแล้ว แล้วเพิ่งค้นพบว่ามันมีไม้มาให้ งับเขาไว้ด้วยกัน ไม่ให้เบคอนมันกระจุยออกมา ไม่เป็นไรชิว คนที่จริงจังไม่แผ่วกว่ามาท่าเลยดิฉันก็คือ Get like a nice slice. Beautiful. นี่แล้วก็ใส่สิ่งนี้
Just one should be good, I think.
หน้าตาดูเหมือน mulled wine ต้อง slow cook ไว้นานๆ ถ้าเกิดว่าเริ่มทำจากไวน์เปล่าๆ แต่ว่าอันเนี้ยคือเราเริ่มจาก mulled wine อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็แค่เอา aesthetic เอาพออุ่น เอาสวยๆ เอากลิ่นกลิ่นพี่ลูกกอล์ฟมาถึงบ้านเราแล้วค่ะ
Darling.
แล้วเขาก็เขาต้องการสิ่งนี้ที่มาท่าจัดฉันหนักมากเพราะฉันมีอยู่แบบประมาณ
ชอบมาก
สาม อัน แล้วมาท่าก็แบบมีทำไม
Martha, you need this.
I know.
Everyone needs this. Paul, you need one? You need it.
<laughs> Whatever you please with it.
Oh, Paul,
It's cute though.
am I doing this wrong?
But it's cute. Is there no wrong way with it, no?
There's no wrong way of no, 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 no.
No.
อ้าวผัวบอกคนอยู่บนประตูเหรอ
ก็ใช่
เฮ้ยฉันไม่ได้รู้ว่าแต่มันก็ใส่ได้อยู่เนาะ
ได้มันสวย มันน่ารัก แล้วมันคริสต์มาสซีและ
Come on, Martha, light me up. Change my life, turn me on.
That's not really Martha's job, is it?
Just make
Oh, you wanna do it?
<laughs>
Martha, I want you to turn me on.
It's like Tinkerbell ไง
Tinkerbell.
ใช่ เธอเป็น Tinkerbell วันนี้ อันนี้คือเป็นการคอสเพลย์เป็น fairy นะคะ
Fairy สุดๆ
รบกวนไม่ get offended หรือคิดเกินเลยกว่านี้ หรือ put narrative on สิ่งนี้
Fairy สุด
เพราะว่านี่คือ fairy โอ้ยแล้วสวยมาก
ๆสุดๆ
Butter and pumpkin.
เหมือนปะมา
Not liking this. I'm trying not to like this.
But I love it.
<laughs> There.
โอ้ขอบคุณ Oh my god
Yeah, this is cute. What festive bits.
ฉันได้ต้นคริสต์มาส
น้องได้มีบ้านอยู่แล้วทุกคนต้นคริสต์มาสที่สองร้อยสามสิบ
ต้นคริสต์มาสแรก
ของฉัน
ต้นคริสต์มาสสองร้อยสามสิบคืออะไร
ต้นต้นคริสต์มาสที่สองร้อย
ต้นเอาคือต้นสองร้อยสามสิบของเธอแค่นี้ฉันสตูดิโอฉันคือจบแล้วเลยไง
คริสต์มาสซี่หนึ่ง
แล้วนี้ฉันก็จะได้ไปผูกที่ประตูของฉัน
Yes, so cute. Oh my god, they found home.
So then it's like, okay, you go away and play with your new toys.
Beautiful.
Where the
The cholesterol of the night. <laughs>
Oh my
Woo!
goodness, that.
It's Pix's blanket, but it's like chorizo.
Look at all of that.
Yeah.
Oh, it smells amazing.
Uh,
It smells divine.
On the table is fine. Oh, wait.
are you sure?
Let me know if it's cold. I can shove it like quickly in microwave or something. Don't be too polite. I'm not a polite person.
We figured after so many years.
อ๋อ มันคือเหมือนขนอัน
It's like กะหล่ำอ่ะ
เอ่อคะน้าขแขนงขนุงขน
It's
no ขน
It's called กะหล่ำดาวอ่ะภาษาไทย It tastes like cabbage but smaller.
Just uh, boil them for far too long.
Uh, yes, yeah.
I can feel it in the air. It's getting
Can I say something though?
Yes, you can.
น้องรู้สึกไงบ้างคะที่แมวน้องรักรักรักน้องไม่เท่ากัน
นี่คือสิ่งที่เธออยากให้ฉันเปิดกล้องมาพูดเหรอ ไม่เป็นไรค่ะดิฉันมีน้องคนนี้
ผู้เซิร์มวันนี้มาช่วยเพื่อนแต่งต้นคริสต์มาสคือฉันเป็นคนชอบแบบพอมันเสร็จแล้วฉันมาสวยมากเลยค่ะอาจารย์ฉันชอบ present ไง
เอาเป็นคน present.
Oh, what is that?
It's a seal.
Pretty cool, actually.
We just got home and found out that his hand is broken.
Is that a moose?
Yes.
That's very cute.
น่ารัก มากแต่ว่ามันหนักมากเลย Oh my god, you guys are insane.
Me,
So that's like I went to work in Paris over Christmas last year. Each piece would be like with memories. Like snowflake. I'm like <laughs> big on snowflake.
She's obsessed.
Look, อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ชอบ
เนี่ย วุ่นวายไปหมด You having fun?
Very much so.
Getting cray cray on Christmas.
Oh my god, classy. You are a snob.
แปล สิ
หัวสูงเธอเป็น
Very nice.
คน snobbish.
All right.
ไม่สิถ้าเธอเห็นว่ามีอะไรอยู่ใน นั้นอีก
I mean, I could have brought my sewing kit with me if I'd have known, and you know.
ในขณะที่พี่พอคือ delicate มากในการแบบใส่ด้ายใส่เข็มก็คือตัดใบออกเหลือแต่กิ่ง
ใช่
เสร็จแล้วก็สอยมันเข้าไป
ในขณะในขณะที่หลัวพยายามจะแบบใส่ได้พยายามจะแบบทุกอย่างเลยอะ
ฉันก็คือกูตัดใบไม้ออกเอา
ขณะชีพี่พาวก็ร้อยไปดิ
Yeah, you can. We can tuck some of them in, but it might be nice to have some of them on thread, I think.
ร้อยได้เข้าไปถามว่าวัมกินแคร์เราเปล่า
Yeah.
ไม่เลยวัมกินก็แบบอย่ามายุ่งกับหนู
น้องฟองสบู่ก็คือ packaging คือ
Oh, they can just stack on each other.
เลิศอยู่นะ นาง stack มาเป็นชั้นๆเนี่ย The threatening department.
คือเขาจริงจังอะสิพีชี่
Oh, let me go on that one. That's a bit more that wrong.
Oh, we could like double.
No, no, you go for it.
We could double.
No, no, no. You.
ฉันมีประโยชน์นะ ฉันบอกเลยนะ เธอจะต้อง appreciate ที่ฉันเป็นคนไทย อะไรอย่างนี้สวยนะ ขอหนึ่งคำให้ปี สองพันยี่สิบสาม สิ One English word for twenty twenty-three.
เอ่อยกให้สตีเฟนก่อนเลยค่ะ
One word only.
All right, wait, come back to me in a bit.
Oh.
<laughs> That's literally what I said in Thai.
One word for this year.
Uh,
Come on.
interesting.
Interesting. People. One word for this year.
Confused.
Is it a word to describe the year or just a word to sum up the year or?
It's your turn. Yeah, just a word to sum up the year.
Uh,
Come on.
continu- continuation.
Ooh. Second chance? Come on, the whole world is watching.
You're stressing me out even more.
Just one word, Martha. Just one word.
Uh, hectic.
Okay. Second chance?
Oh, um, change.
Good.
Actually, because I have, yeah, it's been a year of change for me.
My turn, everyone. Transition.
โอ้
Ooh, we are all undergoing change this year. <laughs>
Yeah. พีชี่พูดไปยังอ่ะ
ยัง
เร็ว
โอ้ย
ขอหนึ่งคำเท่านั้น
ปีนี้ อื
และคำนั้นจะเป็นอะไรไปตามกันดูได้ปี
ม สองพันยี่สิบสี่เหรอเอ่อ resilience
You think okay.
I think resilience <laughs>
Aww.
และคำศัพท์คุณคืออะไรเม้นมาหน่อยค่ะอยากอ่านนะ
ใช่อะไรยังไม่มี ornament
อ๋อ
ช่วยกันติดกันเปล่า
ก็มันรู้สึกเป็นมุมกล้องแบบเลิศเลิศไง
เลิศเลิศอ่ะต้อง pan แล้วใช่ไหมจังหวะเนี้ย
เลิศเลิศไงเลิศเลิศไง
อย่าลืมวาง composition สีให้ match กัน
น้องคือเลิศมาก
คุณพี่ต้องคุณพี่ต้องรับบทห้อยน้องละ
ไม่ไม่ไม่น้องต้องอยู่ตรงกลางเด่นๆกลัวน้องตกอ่ะฉันเครียดแล้วเนี่ย
ได้สิ น้องไม่ตก น้องไม่ตก
อ๋อ
เธอดู safety net ต้นไม้ฟูขนาดนี้
โอเคโอเคอู้ look at that.
Ah, cute.
มูสคือเลิศสุดเธอ
ชอบแม่มูส and you can like the best bit is like you can see yourself in in the thingy.
Yes.
It's Pokeball.
What Pokemon do you have inside?
คือทุก อย่างของพีชโอ้ย
We'll find out. I love this one.
Oh my god, that one is insane. Are you
น่ารักว่ะอันเนี้ย
Are you serious?
There's like feather inside and you
So magical.
Been thinking about you and me. Another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you.
กระเท ยน้องเป็นกระเทย
เลิศปะชอบมากทุกคนเป็นเอลซ่า สวยไม่หยุด
พี่จะแขวนเอาไว้อย่างนี้แบบชาวบ้านมันต้องเห็นไงว่าเราเป็นกระเทย
อ๋อ คือเราต้องสู้กับอีบ้านตรงข้าม
ใช
เราต้องแขว่ นไว้ด้านนอกให้อีบ้านตรงข้ามมันได้เห็น
ถูกหนูจ๋าความกระเทยเราจะเก็บไว้คนเดียวทำไม
เราต้องสู้อุ้ยอุ้ยตรงนั้นดีตรงนั้นดี
แมงปอนี่คือที่สุดแล้วนะ เกินไปปะ
จะเลยเหรอ
จะเลยมาก ไปกับแสงส
I think we got that one off your family.
ี
สวยสวย
Butterfly.
Yeah. ไหน unwrap ว่าสิ่งนี้คืออะไรเพราะลืมไปแล้วว่าซื้ออะไรมา Oh, it's that one! It's my favorite one of this year. ลืมไปแล้วว่าซื้ออะไรมา เอลซ่าปะ
ทุกอย่างเป็นกระเทย
<laughs> โดยสรุปประสบการณ์การขึ้นคริสต์มาสที่บ้านพีชชี่คือ
กระเทย น้องกูเป็นกระเทย น่ารักสุดๆเลย
ใช่ น้องเลิศ
Into the unknown สุดๆอ่ะกระเท
มา
ยอีกแล้ว
ไหนจะเลยจะเอาไว้ตรงไหนเอ่ย
อะไรที่กระเทยที่สุดอ่ะเพื่อนบ้านต้องเห็น
<laughs> เราต้องเอาไว้ให้เพื่อนว่าฉันไม่เคยแคร์ฝั่งด้านนี้มาก่อนเลย
ไม่ได้พีจี พีจีต้องให้โลกมันเห็นความความภูมิใจไง proud to be gay เนี่ยตรงนี้เนี่ย เนี่ย
Loud and proud.
loud and proud นี่ไงส่องของกูฝั่งนู้นบ้านนี้เป็นยังไงกระเทยจบ
ตกใจ
พีชี่พี่บอกเลยนะ
ค่ะ
ลูกสาวเธอ
กำลังจัดฉันอยู่
จัดอยู่
กำลังนั่งแบบ
นางนั่งมองแล้วจัดช่วยแล้วนางก็จัดแม่นางก็แบบ
Oh, I I double.
แม่ทำยังไงนะ ไม่แคร์เลยครับพี่พี่จัดต้นคริสต์มาสไปเลยฮะผมเหนื่อยมันจะนอนแล้ว
อันเนี้ยคือนึกถึงตอนแต่ก่อนที่แบบตอนนั้นยังไม่มีดาวยังหาดาวติดยอดต้นคริสต์มาสไม่ได้ทุกคนก็คือชิ้นเนี้ยเป็น ornament ที่ที่บ้านสตีเวนนะให้มาตอนคริสต์มาสปีแรกของพีทกับสตีเวนที่จัดกันเองเออให้เอาอันเนี้ยเหมือนแบบไปติดไว้ข้างบนแทนดาวอะไร feel feel เนี้ยปีนี้เนื่องจากว่าเรามีสองต้นนะคะ ดาวปกติก็เลยติดต้นข้างนอกใช่ไหมแล้วก็ต้นเล็กเนี่ยเดี๋ยวพีทติด There you go, all white.
เป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาแต่งต้นคริสต์มาสไม่จริงครั้งครั้งแรกคือสเลิฟครั้งที่สอง
Yeah. อืม
ที่มันมาจึกๆ
เต็มเหนียว
เต็มเหนียว
อันนี้คือเต็มเต็มไหมดีกว่า
เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอเต็มเหนียวมาก
ขอบคุณนะ thank you.
ได้ แล้วคริสต์มาสมาเมื่อไหร่กูมาอีกเตรียมเจอ Vlogmas เจอกู
อีกคนดูยังทวง ห้าสิบ คลิปอยู่เลยนะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามต่อเลย กดตรงนี้ สองพันยี่สิบสี่ เจอกัน
หยุดทวงคลิปก่อนเหนื่อยเครียดแล้ว Merry Christmas!
Merry Christmas and Happy New Year, guys! Give me a cuckoo.
<laughs> No, not in front of everybody. Wait, we take the cut and then we'll just redo it.
Don't kiss me back.
Ooh. Santa, won't you forget about it, Santa? I won't forgive you for it, Santa. Won't you forget about it? Mm-hmm. Been thinking about you and me. Another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you. Been thinking about you and me. Another kind of chemistry.
I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you.
หลานจะมาส่งค่ะ
ไม่ต้องกลับไม่ได้กลับทุ่งลุง
หลานไม่ส่งแล้วค่ะหลานก็
หลานปะ
แต่คนนั้นน่ะ คนนั้นยังเป็นแมวอยู่ไหมกูถามจริง
ใช่ he's a dog.
ลาออกจากการเป็นแมวแล้วว่าคนนั้นน่ะเอาดีๆ
He's a dog.